มีแฟนแล้ว อะ
ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ดัง ๆนะครับ แล้วก็ดังแล้วอย่าลืมพี่เนอะ
อ่าน่ารักเนาะ
อะผมผมจะขอพูดความในใจทั้งหมดเลยนะ
ไม่ดราม่านะ ไม่ดราม่านะกาย
กราบเท้าคนที่ผมรัก
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้ามีโอกาส ผมจะบวชให้คุณ ครั้งแรกที่ผมเจอคุณ ผมจะผมประทับใจคุณมาก เพราะคุณไม่เหมือนมนุษย์ อย่างแรก
เดี๋ยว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 นะไอ้ตตอนแรกก็ดีๆอยู่นะ ไอ้ไม่เหมือน
ถ้าบอกไม่เหมือนมนุษย์เนี่ยคือน้องหรือเจ๊คะ
ตอนแรกผมนึกไว้นะว่าบ้านพี่อยู่บนฟ้า
เออ
เพราะพี่คือก้อนเมฆ
ฉันว่ามันท่องสคริปต์มาว่ะ ระหว่างทาง
ครับก็ขอให้พี่มีมีความสุขมากๆช่วงนี้ทั้งปีครับแล้วดังก็เอาความดังมาแบ่งเรานะครับ
เออ
ที่พูดมาเนี่ยผมดังสู้ไม่ได้
เอ้ย
ครับก็ขอให้พี่มีความสุขมากๆครับพี่อะไรก็สมปรารถนา
เออน่ารัก
น่ารักคำถามนี้หมด เราถามคำถามพร้อมกันไหม
อะถามถามพร้อมกันอะ
เออเออ
เอาเป็นคำถามเดียวเลยตอบอะ
เออ
ไอ้น้องน้องลงมามามาส่งคำถามมานี่
อะจับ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 คำถามนี้ต้องโดนทุกคนเอ
ส่งมา
อ
อ้าวเหรอ
เออ เออไม่เอาไอ้เจเจเจถามไป
สองอันเหรออะอันเดียวอะน้องมีนจับหน่อย
อ่า
เอ้ย
ไอ้ แต่อุ้ยทำไมอะ
ตื่นเต้นโดนมือผู้ชายครั้งแรก ตอบทุกคนเลยนะคะ
เอ อ
คำถามนี้นะคะ
ถามว่า
คุณเคยไม่อาบน้ำนานที่สุดกี่วัน คุณเคยไม่อาบน้ำนานที่สุดกี่วัน
กี่วัน ประเทืองปัญญานมาก
เชิญ
ก็หลังที่คิดแล้ว
อาเงะเชิญคนด้าน
น้องเกมตอบ
น้องเกมอะน้องเกมอะน้องเกม
แน่นอนว่าต้องเป็นช่วงตรุษจีน เพราะว่าตอนนั้นขนมเค้กขนมเทียนแล้วผมว่าเหนื่อย เหนื่อยมากแบบเหงื่อสังเกตว่าขนมเค้กของน้องน้องเกมจะเค็มมากเพราะเหงื่อลงไปติ้งติ้งติ้ง
เออ ขนาดโดนเหงื่อหนูก็กินเหรอคะ หนูนี่ไฟมากเลยนะลูก
ครับผม
อ่า
ก็อย่างที่พิธีกรพูดเลยครับ ก็คือเพื่อช่วงตรุษจีนครับผม นานสุดก็สามวันครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขนมเข่งอะไรยี่สิบที่พวกมึงแดกกันเนี่ย
ไม่แต่ก็ล้างมือล้างมือตลอด ไม่ได้ใช้ร่างกายอะไรทำขนมเลย
พี่ เออ
นวดเดี๋ยว ตอนที่มันต้องนวดแป้งใช่ไหมครับ เออเวลานวดแป้งทำท่าให้ดูหน่อยนวดยังไงพี่อยากรู้อะอ๋ออย่างเงี้ยอ๋ออ๋อนวดนี่นวดหรือบีบคอคนวะนวดนวดนั่นคือนวดแป้งเหรอ
เออ กี่วันนะสามวันเหรอ
สามวัน
สเปคพี่ชอบคนไม่อาบน้ำนั่นแหละ เพราะว่าพี่ก็เป็นคนสกปรกเหมือนกัน
เออใช่หนังหน้าแกก็สกปรกมากตอนนี้ อะอะน้องกายน้องกาย
ชอบชอบกินกางเกงอับอับ
ชอบตุ้มหูพี่มากเลยอะ
เอา เอามาตั้งสามคู่นะยังเหลืออีกคู่หนึ่งอยากใส่ใช่ไหม
แบ่งกันเลยคนละคู่
ไหวไหม
น้องกายกี่วันคะ
กี่วัน
มากสุดสองวัน
เอ
มาสุดสองวัน
อ ทำอะไรถึงสองวันถึงได้อาบ
ช่วงช่วงไปเข้าค่ายแบบไม่มีเวลาอาบน้ำแบบต้องไปฝึกฮะลูกเสืออะไรประมาณเนี้ย
เออ
เออ แล้วกี่กี่วันแล้วที่แอบชอบน้องมีนมา
我觉得
อ่าโอเคสองวันนะคะ
มีมีแห้งมากกว่านั้นไหม
น้องมีนถ้าฉันเดาฉันว่าเจ็ดว่ะเจ็ดถึงสิบห้าประมาณนั้น
เดือน
ไม่ไม่
ประมาณเท่าไหร่กี่วันอ่ะ
ก็รอดอสามวันมึงนั่นแหละ
สาสามวันครับสามวัน
สามวันเหรอ
มึงตั้มตอบ
เป็นรอดอเหรอ
ตั้มครับเข้าค่ายรอดอมา
อ๋อเขาแค่รอดอมา
เออ จริงจริงๆ
อืม
ปีปีหน้าปีหน้าห้าวันครับเข้าค่ายรอดอ
เอาไหม ปีหน้าวันเนี่ย
อ่าปีหน้าห้าวัน
ซึ่งก็ไม่น่าจะได้อาบเหมือนกัน
วันไหนบอกพี่ด้วยเดี๋ยวไปเป็นครูฝึก
ถ้าเกิด ถ้าเกิดเวลาแบบว่าคิวงานมันแน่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 นไม่ได้อาบน้ำพี่ขอแนะนำว่าเธอมันมาไม่ทันให้อาบน้ำพร้อมกันเลยดีกว่า เออ แล้วก็อาบน้ำก็ตุ๊บตุ๊บตุ๊บหรือมาอาบตรงนี้ก็ได้เนี่ยสระว่ายน้ำกว้างดีเนาะบางทีระเบียงแซบนัดเช้าเนี่ยตีห้าก็มานี่ตรงนี้เลย
น่ากลัว อ่ะคราวนี้น้องกายจับคำถามต่อไป
โยนเขาบอกว่าเอาคำถามนี้ก่อนคำถามนี้อ่าอ่าเอาเมื่อกี้ใครจับไอ้คำหนึ่งน้องเกมจับ
เอาเหรอ จับแล้วส่งมาให้เจ้เลยค่ะ
เจ็บคอมากเลยอ่ะพูดเลย
น้องเกมมาลูก
เอานู่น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 มีไม้ได้ไงแหกปากทำไม
คำถามของหนูนะคะ
ถามไปเลย
ลายมือ
อ่านไม่ออกอีกแล้ว
ซุปเปอร์เลยค่ะ
อืม
สิบคะแนนนะคะ ถ้าตอบคำถามนี้ได้
ใช่
ถ้าโลกแตก
อืม
แล้วมันเอาของไปได้หนึ่งอย่าง
เออ
จะเอาอะไรไป
เออ
เพราะอะไร ถ้าโลกแตก แล้วมีนเอาของไปได้หนึ่งอย่าง น้องมีนน้องกายและน้องเก
น้องน้องเกม
ม จะเอาอะไรไป เพราะอะไร
เพราะอะไร เอออ่ะน้องเกมก่อนเอาฝั่งนู้นก่อนอ่ะน้องมีนก่อน เอาโยนกันไปโยนกันมา
ถ้าตอบได้ได้เกียรติสี่
เอออีมีนไม่ตอบเอาอีเหนือตอบ
อ่าเร็วมาน้องมีนตอบ
อ่าน้องมีนตอบ ตอบได้เกรดสี่เลย
ถ้าโลกแตก ถ้าโลกแตก
เอาอะไรไป ตอบ
เอาเอาไปไหนอะครับ
เอา
เอาไปไหนก็ได้อ่ะดาวอังคาร เอาไปดาวอังคารอ่ะ
เออจริงวันลูกแต่งจะไปอยู่ไหนอะโอ้ไอ้เข้มถามดิจะไปใช้ที่ไหนอะ
เออเจว่าไม่น่าเอาได้เอาไปหรอกตายตายหมดอ่ะเจว่า
ตายพร้อมเจเนี่ยแหละ
อ่ะตอบค่ะ
อ่ะ
เอา
เอาอะไรไปดี
เอา
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
เอาอะไรไปดี
ถ้าโลกแตกอะครับผม
อ่ะฮะ
เอา ผมเอาระเบียงแซบไปด้วยได้ไหม
เออ
อ่ามันมันรู้จักตอบเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีงาน
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรทำไมถึงเอาระเบียงแทบไป
เดี๋ยวผมจะไม่มีงานทำ
อ๋อผมจะไม่มีงานคือน้องอาชีพคือล้างจานอยู่ที่นี่ที่มาทุกวันยังไม่ทำอะไรล้างจานอยู่มีแต่ล้างล้างล้าง
เอาเดี๋ยวไม่มีงานทำ
อ่ะคนต่อไปคนต่อไปครับ
เอาคนต่อไป อันนี้ระเบียงแทบไป
เอาอะไรแบงแซบนะ น้องกายเอาอะไรไปคะ
คำถามมันยากอะ
อายไม่เออ
แล้วไม่แล้วไม่เอาเกงในไปหรอ
เอาอะไร
เอายานอวกาศไป
เอ
เอายานไปอวกาศไป
อ เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่า
ก็ขึ้นไปมันจะขึ้นไงไม่มียานอวกาศ
โอ้เออโง่ไหมโง่อ่ะน้องเกมตอบน้องเกมเอาอะไรไป
เออ
เกมก็
อย่าบอกขนมเข่งพอแล้วตรุษจีนจบไปแล้วไม่เอาแล้ว
น้องเกมเอาอะไรคะ
เกมก็เอาหัวใจไปครับ
อ้าว เกม เกมจะเอาหัวใจไปได้ยังไง เพราะหัวใจเกมอยู่ที่พี่
เออ
เป็นอะไรนะ
วางถุงกาวค่ะ บอกให้วางถุงกาว แก่แล้วนะคะ อย่าดมกาว
ที่เอาหัวใจไปก็เพราะพี่ๆทุกคนอยู่ในหัวใจจะได้รอดชีวิต
เกมยังอ้อนตลอดเวลา พี่ก็อ่อนละทวยทุกเวลางานมาเกิดใคร เกมพี่ก็อ่อนละทวยนี่พี่เปรี้ยเปรี้ยเลยนะเกมเกมแบบว่า เกมทำอย่างนี้พี่ก็โอ้ยมีพอตัดเอาออกไปเกมพี่พี่เอาออกไปโอ้ย
ไม่เป็นไรมีนอยู่กับพี่ได้มีนอยู่กับพี่ได้
อายอ่ะหยุดคำถามสุดท้ายว่าคำถามนี้หยุดเราต้องเชื่อเขาเพราะว่าเขาไม่ได้เล่นเกมเขาไปขี้มาเขาช่วยเราเยอะมากคำถามนี้ถามว่า
พี่ว่าหนูขี้แล้วหนูดูผิดหวังตลอดชีวิตไปเลยอะค่ะเนี่ย
เขาไม่ได้จุฬาลงกรณ์นะเธอ
จริงเหรอถ้าขี้
เออ เป็นครูนะเธอ นี่แม่พิมพ์ของชาติ สังเกตที่แม่พิมพ์ของชาติ เนี่ยเวลาทำอาชีพปุ๊บ พอเรียนเรียนปุ๊บแบบเด็กนักนักเรียนครับ พอค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวครูเป็นติ่งค่ะหนูครูวิ่งไปค่ะ สอนนิดเดียวไปแล้ววิ่งไปแล้วมาระเบียงแซบ
โอ้โห
เป็นติ่งอยู่นะ
อยู่ในอยู่ในอนาคตอาจารย์
ส่วนนั้นเนี่ยส่วนนี้เป็นติ่งด้วยใช่หนึ่งติ่งบวกหนึ่งติ่งพอละ
อ่ะ ถามบ้าง
ถ้า
ว่า
ถ้าตื่นมาแล้วกลายเป็นผู้หญิง มีตอบไปแล้วมีทำไปแล้วไงแต่กายและเกมยังไม่ได้ถาม
ถามแล้วเปล่าวะ เออ
เออ กายและเกมจะทำยังไงหยอปิ้ง
อีอีปีอยากรู้จังเลยคนเขียนมันคิดอะไรอยู่
และ
ถ้าหนูเกิดตื่นมาแล้วหนูกลายเป็นผู้หญิง หนูจะทำอะไร
ตามาเหมือนกันเลยอะ
เป็นคำถามก็เป็นคำถามมันเขียนมาอย่างเงี้ย
คนเนี้ย ตาเหมือนน้องเลยอะ
ก็ ถ้าตื่นมาแล้วเกมเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ
เออ
เกมก็ไปหาพี่มีนก่อนคนแรกเลยครับ
หาเลยนะ
หาพี่มีนครับผม
เนี่ยฉันชอบคนนะ
ทำไมอ่ะ
ก็อ๋อน้อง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 
ไปหาน้องมีนเพราะอะไร
เพราะอะไร
ก็ชอบน้องมีนครับผม
อ๋อ lovesick นี่เขาคัดคนไม่มีตาเหรอคะงงดิฉันนั่งมองอยู่นานมากเลยค่ะสำหรับฝากบอกโมเดลลิ่งนะคะว่าคนไหนที่มีลูกตาห้ามมาคัด ต้องเอาคนตาตี่หรือไม่ก็นางสิบสองเท่านั้น
เด็กเกิดไม่ทัน เด็กเกิดไม่ทัน
นางสิบสองนี่มันควักลูกตาไม่ใช่เหรอ บ้าหรือเปล่า
อ้าว ก็ดูสิไม่มีตาแต่ละคนยิ้ม
เหมือนหลับเหมือนนั่งทำในต่อกันตอนเนี้ย
ก็ดูแต่ละคนยิ้มอย่างเงี้ย
อ่ะพี่รู้แล้ว ทุกคนเตรียมทำตาโตสามคนอ่ะเอออ่ะเออแข่งตาโตอ่ะอ่ะดูอ่ะใครตาโตสุดหันหากล้องหากล้องอ่ะ
ทำตาโต ให้ทำตาโต โตอีก
โตอีกโตโต
ยังไม่โต
หนึ่งสองสามโต
โหนี่โตแล้ว ดูดูดู
จะโตแล้ว
ดูอันนี้โตกับอันนี้โตนะ
เดี๋ยว
อันนี้เหมือนหอยอสูรเพราะปล่อยตะขาบ
จะแดกใคร นั่นจะแดกใครเหรอนั่นน่ะมองอย่างนั้นน่ะ
เหมือนพ่อปล่อยตะขาบมากเลยลูก
ขนาดขนาดน้องมองขนาดแบบทำตาโตสุดก็ยังเออดูน่ารักจัง
น่ารักเอออะอะตกลงน้องกายจะเป็นผู้หญิงจะไปทำอะไรลูก
เออ
พี่แนท
บ้า
นี่นี่จะบอกว่านี่ก็นี่ก็อยากพูดเหมือนกันแต่ว่าคิดเออหนูก็คิดเหมือนกัน
อ่าต่อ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 ไปต่อไป
ก็ทำอะไรก็ได้ครับที่ทำให้ทุกคนมีความสุข
เออเต้นโคโยตี้ตาอยู่บนรถบัสแอลแอลอย่างเงี้ยทุกคนมีความสุขแต่คำถามเด็ดก็คือว่า ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงแล้ว กายและเกม โอ้ยเกมและกายเออจะจีบใครใน
เออ
Love Sick ซีซั่นสองเออ
เป็นขอ
ถ้าเป็นผู้หญิงเราเป็นผู้หญิงไงเราไม่ได้ผู้ชายใช่
ถ้าเป็นผู้หญิงต้องจีบผู้ชายเป็นผู้หญิงที่ไม่ใช่ทอมหรือเลสเบี้ยน
เออ ไม่ใช่มาแต่งจีบกันแบบว่าเออโยชิน้องอะไรเมย่าอะไรบ้าหรือเปล่า
วงเล็บว่าตอบว่าจีบผู้กำกับไม่ได้
อุ้ย
วันนี้คุ้มค่า
เดี๋ยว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 
เลิกคุ้มค่ากับสองร้อยห้าสิบบาทขอบคุณครับกลับบ้านได้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอแล้วครับ
เอ๊ะร้านขายยาตรงนี้มันมียาเพิ่มสติขายไหมอีพวกนี้มันไม่มีสติกันแล้วเนี่ย ไม่ไหว
เดี๋ยว
โอ้ยมีนมีนพี่ว่าจัดมันเกิดวันอื่นหรอวะมิวเอาใหม่ว่ะเออจัดมันเกิดวันอื่นเถอะวะ
ขอให้มันจบลงตรงนี้เนอะ
โอ้
เมื่อกี้ไม่มีใครถ่ายทันใช่ไหมทันด้วยเหรอ
โหเขาตกตลอดเวลานะคะจะไม่ทันได้ไง
บางคนอ่ะ กลับบ้านไปยังละเมออื้อ
นี่แหละบุฟฟงบุฟเฟ่ไม่ได้อยากกินหรอก อืมอยากมากินอย่างเงี้ยอืม
เกมตอบเร็วลูก
ก็ถ้าเป็นผู้หญิงแล้วครับ
เออ
จีบใครที่ผู้ชายในที่เหลือ
ก็เขาคงจะจีบน้องกายอะเนอะ
ฉันว่าเอาว่า HBD ลงเป็น wedding ดีกว่านะแล้วมันก็มีไหมอีที่ใส่อย่างเงี้ยมีมาทำอะไรตอนนี้ ตอนนี้มีมาทำอะไร
เออนี่ อืม จริง ๆ แต่ละคน
อ่ามามามาคำถาม
แต่ละคนไม่ไม่มีตาจริงค่ะยอมรับเลยมองตั้งนานแล้วเนี่ย
คำถามก็จะหมดแล้วว่าจริง คำถามสุดท้ายถามว่าคำถามสุดท้ายละ หน้าท้องมีซิกแพคหรือไม่ ถ้ามีหรือไม่มีโปรดถกเสื้อให้ดูด้วยคำถามนี้มีจริงๆ
วงเล็บว่า
ที่ไม่ได้เขียนก็คำถามสุดท้ายคำถามสุดท้าย
วงเล็บว่าคนเขียนคือสนุจุกูแหละ
หยุดเดี๋ยวแล้วหยุดด้วยนะ
เพราะว่า ฉันจะบอกเลยว่า
สิ่งที่มัน
250 ที่มากินวันนี้นางนี่แหละคำถามนี้ที่นางรอมานานมา
เดี๋ยวสิ่งที่สิ่งที่มันน่าเกลียดคือ
ก
ถ้ามีหรือไม่มีอ้องจะบอกทำไมยังไม่ไม่ต้องพูดเรื่องซิกแพคแล้วมันก็เขียนไปเลยว่า เปิดพุงให้ดูหน่อยก็จบ
ไม่มีแล้วแพ้ฉันนะฉันได้ซิกแพคแล้วนะคะอ๋อ
ไม่มีเออเออ มีไหม
เลยเปิดเลย
ไม่มี มีไหม
มีไหมมีน
ไม่
มีน
เออ
มี
และ
น
อ่า ต้องเปิดไหมเนี่ย
โอ้โห
โอ้ดูดูพี่นก
เมื่อกี้ถามว่า เปิดไหม
เปิด
จะเปิดไหมก็ต้องเปิด
วะ หน้าเหมือนคนโกงค่าแชร์มาก
น่ากลัวมาก
หน้าแบบเปิด
อืม
หน้าหาเรื่องมาก
พี่นกพี่นก
ฮะ
พี่ยาจะกลับแล้ว
เอาพี่อาร์ตจะกลับแล้ว อ้าว อ้าว
อ่า
อ่า
ลาก่อนลาก่อนลา
ลาก่อนลาก่อนอ่า
เอาลากันก่อนอ่าเดี๋ยวให้พูดกับ FC นิดนึงพูดกับ FC นิดนึง
เออเว้ยเต้นนิดนึง
ก็ฝากน้องมีนเอาไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ
เออ
แล้วก็อย่าลืมติดตามเกมด้วยนะครับผมมากครับ
เออ
เดี๋ยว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 
งงว่ะ
งงมาก คืองงมาก คืองงมากฝากน้องมีนด้วยแต่อย่าลืมติดตามเกม
อ่ะน้องกาย
ขอฝากทุกคนดูแลพี่มีนดีๆนะคะ เดี๋ยวไอ้นี่เหมือนลิเกมาก พูดเลยพี่พูดเลยตั้งแต่ดาววันดึง
ไม่รู้ไงที่บ้านต้องคานเข่าเข้าหาพ่อแม่มันน่ะ
อ่ะแค่นี้เหรอ หมดยางหมดยาง
ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกเสียงกำลังใจนอกจากของพี่มีน
ลิเกจริงด้วยเฮียพวงมาลัยอยู่ไหนเนี่ย
แล้วก็ อื่นก็ขอบคุณที่มาเป็นติ่งใน lovesick ของเรา ถ้าไม่มีพวกพี่ก็ไม่มีพวกผม
อ่าพูดดีเว้ย
ขอเปลี่ยนสีโอ้ยดีกว่าเจ้าของวันเกิดดี
เดี๋ยวเดี๋ยว มีนมีนมีนขอบคุณ
อ่าน้องมีนขอบคุณด้วย
โอเค ก็ขอบคุณทั้งสองคนที่มาเป็นแขกรับเชิญในงานผมแล้วกัน เปล่าเขาเดินมาเฉย
เออ
อ๋อ แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ แล้วก็วันเกิดพวกคุณโดนแน่
อ่า
แต่ก่อนอื่นก่อนไปนะครับ
ๆกอดหน่อย
เปิดเสื้อก่อน
มีน พี่ประทับใจที่หนูพูดเมื่อกี้มากว่าพี่ก็คาดหวังมาก
เออ อ่า โอเค ขอบคุณมากน้องกายและน้องเกมค่ะ
พี่คาดหวัง ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากที่มาร่วมสนุกร่วมแจวกันนะคะ
อ่า
เออ
และเออ
bye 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 เจอกัน
เออบ๊ายบายและเชื่อไหมว่าพี่มุกก็จะเดินตามไปแล้วครับ
bye bye อ่า
ช่วงสุดท้ายแล้วแหะเจ็บคอ
กลับไปอย่าฝันหนึ่งพี่นะคะ เอาใหญ่เลยเนาะเสื้อแดงเนี่ยเอาใหญ่เลยเนาะ